ความเสียหายหนักๆตอนนี้ไปเกิดที่ไหนเกิดที่จีนเกิดที่สหรัฐอเมริกาและเกิดขึ้นที่รัสเซียและกลุ่มประเทศนาโต ซาอุดิอาระเบียก็ไม่เบาฮะประเทศผู้ค้าน้ำมันทำให้ราคาน้ำมันดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง คนไม่ใช้ด้วยโดนโจมตีเรื่องสงครามไวรัสด้วย สิ่งที่ตามมาที่เราเห็นได้ชัดนั้นเป็นสงครามไม่สงครามทองมันขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามสงครามเกิดทองขึ้นทันทีเลยมันขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยบึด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  ไอ้สงครามพวกนี้หยุดทองลงปุ๊บตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงทองลงปุ๊บเลย หลักเหล่านี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักเราจะรู้ว่ามันจะไม่หนีออกจากหลักมันจะเดินออก จากหลักไม่ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงเป็นเรื่องราวของโควิด -19 โควิด -19 คงมีคำเตือนออกมาอย่างเป็นทางการฮะเกี่ยวกับเรื่องของสหรัฐอเมริกาเรื่องของการผ่อนปรนล็อกดาวน์ซึ่งเป็นมาตรการที่กำลังสร้างปัญหา นะครับในสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นประเด็นร้อนๆทั่วโลกนะครับ โควิด -19 ยังคงพุ่งต่อเนื่อง4 ล้านกว่าครับแล้วเกือบจะ5 ล้านแล้ว นะครับก็ผมประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 9-10 ล้าน นะครับในเชิงสถิติไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์ขณะนี้เดนมาร์กก็ไม่พบผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เป็นวันแรกนะฮะตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเดนมาร์ก เป็นประเทศแรกนะครับในยุโรปที่เปิดเศรษฐกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไปรายงานผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 นะครับถือว่าเป็น ครั้งแรกตั้งแต่ 13 มีนาคมสวนทางกับชาติเพื่อนบ้านอย่างสวีเดนที่ใช้นโยบาย ภูมิคุ้มกันหมู่สู้การแพร่ระบาดซึ่งยอดผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะก็เดนมาร์กก็ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ส่วนสวีเดนเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ให้สวมหน้ากากนะฮะก็ปล่อยให้ ดำเนินการต่อไปสวีเดนก็ปรากฏว่าพบผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 อีกจำนวน 117 คน ยอดผู้เสียชีวิตสะสมพุ่ง 3,646 คนขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 29,000 กับ 207 คนหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 625 รายฮะสวีเดนเขาก็ไม่สนับสนุนให้สวมหน้ากากฮะ ให้ลักษณะคือสร้างภูมิคุ้มกันกันเองคือตายก็ตายไปฮะแล้วเดี๋ยวคนที่อยู่ก็จะคือคนที่อยู่ <laughs> คือวิธีคิดของนายกรัฐมนตรีของสวีเดน นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาอิตาลี ออสเตรเลียเคยมีความคิดหลักนี้มาแล้วแต่ก็ประสบความล้มเหลวก็ต้องมาสวมหน้ากากกันนะครับซึ่งสวีเดนเขาไม่ต้องการให้สวมหน้ากาก ในขณะที่เพิ่งรับงานไม่ถึงเดือนนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของบราซิลลาออกหลังโควิด -19 ระบาดหนักนะยอดผู้ติดเชื้อพุ่งไปอันดับ 6 ของโลก สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเนลสันเทสนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของบราซิลยื่นใบลาออกไม่ถึงเดือนหลังจากเข้ามาดำรงตำแหน่งซ้ำเติมความยุ่งเหยิงแก่รัฐบาล จากเดิมที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักหน่วงอยู่แล้วต่อความเพิกเฉยในการรับมือโควิด -19 จนกระทั่ง ประเทศนี้กลายเป็นจุด ร้อนใหม่ของโลกนะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ใครไม่เชื่อนะประเทศไทยสามารถควบคุมได้โดยมีกระบวนการในการควบคุมคนเข้าใจว่าหมอจะเป็นแกนหลักจริงๆแล้วไม่ใช่นะเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีเป็นหลักเลยในการสั่งการ จะแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้ ในขณะที่นิวยอร์กยังสาหัสผู้ว่าประกาศคลายล็อกดาวน์อีก นะนาน 13 มิถุนายน ยังขยายเวลาล็อกดาวน์ขออภัยครับ นะ Business Insider นะครับรายงานว่าแอนดรู คูโอโมผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กนะครับ บอกว่าตามเวลาท้องถิ่นจะขยาย คำสั่งหยุดจริงนะ บ้านออกไปสุดอยู่บ้านออกไปถึง 13 มิถุนายนท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะที่ยังคงวิกฤตแม้รัฐอื่นๆในสหรัฐอเมริกาเริ่มทยอยกลับมาเปิดเศรษฐกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วบางประเทศก็ยอมผ่อนปลนบางประเทศก็ไม่ยอมผ่อนปลนไม่อยู่ก็ล็อกดาวน์ต่อนะ นี่คือตัวอย่างนะที่เราเห็นทั่วโลกมันจะไม่เหมือนกันสถานการณ์เนี่ยมันอยู่ที่ใครอยู่ที่นายกรัฐมนตรีเป็นสำคัญ นะครับจีนยอมรับนะห้องแลบ ทำลายตัวอย่างโควิด -19 ในช่วงต้นการแพร่ระบาดนะครับ South China Morning Post รายงานว่าจีนเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ห้องปฏิบัติการวิจัยที่ไม่รับอนุญาตให้ทำลายตัวอย่างของโควิด -19 นะครับ ในช่วงต้นของการแพร่ระบาดแต่ทำไปต่อเนื่องด้วยเหตุผลความปลอดภัยทางชีวภาพ นะครับไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็โวยวาย ซ้ำๆว่าปักกิ่ง ปฏิเสธนะฮะ มอบตัวอย่างไวรัสโควิด -19 นะครับที่มีต่อคนไข้ที่โรคระบาดเริ่มทยอยเกิดขึ้นในจีนเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วและอ้างว่าเจ้าที่ได้ทำลาย ไวรัสตัวนี้ในช่วงต้นๆของการแพร่ระบาด นะครับนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่าราคาน้ำมันทองคำพุ่งหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกฮะ เชื่อมต่อ แล้วก็เชื่อมั่นเฟดรับมือโควิด -19 นะครับสำนักข่าว Market Watch นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันพุ่งขึ้นนะครับได้รับแรงหนุนจาก สัญญาณอุปทานในสหรัฐอเมริกาลดลงในอุปสงค์ที่กำลังฟื้นตัวส่วน Wall Street ปิดบวกเมินข้อมูลทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอของอเมริกันอย่างไรก็ตามฮะปัจจัยนี้ ผลักทองคำทะยาน15ดอลลาร์สหรัฐนักลงทุนถือครองสิทธิเสี่ยงต่ำนี่คือสภาวะเศรษฐกิจของโลกนะครับในขณะที่ สภาผู้แทนของสหรัฐอเมริกานะครับ ผ่านร่างกฎหมาย เยียวยาโควิด -19 พุ่ง3ล้านล้านเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดานะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาผ่านร่าง งบประมาณเยียวยาเศรษฐกิจและก็บรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 มูลค่า3ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางการต่อต้านจากทำเนียบขาวและแกนนำรีพับลิกันนะครับที่ขู่ขัดขวางร่างกฎหมายดังกล่าวในขั้นตอนของวุฒิสภา แพ็กเกจเยียวยาที่มีมูลค่าสูงเป็นประวัติศาสตร์ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรด้วยคะแนนเสียง208ต่อ199เสียงขณะที่ผู้นำ พรรครีพับลิกันซึ่งมีกลุ่มเสียงข้างมากในวุฒิสภารวมถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศค้านอย่างเต็มที่นี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่อิตาลีจะ เริ่มอนุญาตให้เดินทางเข้าออกประเทศ ตั้งแต่วันที่3มิถุนายน นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานรัฐบาลอิตาลี นะครับ จะประกาศกฤษฎีกาอนุญาตให้ประชาชนเดินทางเข้าออกประเทศได้ตั้งแต่วันที่3มิถุนายนเป็นต้นไปซึ่งถือว่าเป็นก้าวย่างสำคัญในการผ่อนปรน ข้อจำกัดต่างๆที่ถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวดในช่วง2เดือน นะครับที่ผ่านมาเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 อิตาลีจะสามารถเดินทางทั่วประเทศได้อย่างเสรีตั้งแต่วันเดียวกันนั้นด้วยนะครับหลายภูมิภาคเริ่มผ่อนคลายล็อกดาวน์เร็วขึ้นแต่นายกรัฐมนตรี ของเขายืนยันว่าการกลับสู่ปกติจะต้องทำอย่างช้าๆและรัดกุมที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้โควิด -19 กลับมาแพร่ระบาดเป็นระลอกที่2อิตาลีเคยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยเดียวนะครับ ในขณะที่สื่อสหรัฐอเมริกานะครับก็แย้มทรัมป์จะกลับลำนะยอมจ่ายเงินอุดหนุนองค์การอนามัยโลกเท่าๆกับจีนเห็นไหม หักกันไปหักกันมาสุดท้ายทรัมป์ก็ยอมจ่าย สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนใจนะครับอนุมัติเงินอุดหนุนบางส่วนให้แก่องค์การอนามัยโลกหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เคยออกมาประกาศตัดเงินช่วยเหลือเนื่องจากไม่พอใจแนวทางการตอบสนองโควิด -19 ขององค์การอนามัยแห่งนี้ นะครับสถานี Fox News อ้างข้อมูลจากร่างจดหมายฉบับหนึ่งระบุว่ารัฐบาลทรัมป์ตกลงจ่ายเงินอุดหนุนสูงสุดเท่ากับจีนจ่ายให้กับองค์การอนามัยโลกนะครับหักไม่ได้หักไม่ยอมยอมไม่ยอมแพ้ทรัมป์ประกาศระงับเงินอุดหนุนองค์การอนามัยโลกเมื่อวันที่ 14 เมษายนโดยกล่าวว่าหน่วยงานองค์การอนามัยโลกนะฮะ ได้สกัด UN ว่าด้วยข้อเกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดข้อมูลเท็จ จากจีนเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิด -19 และสั่งให้รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาทบทวนบทบาทขององค์กรนี้ เจ้าที่องค์การอนามัยโลกออกมาปฏิเสธปัญหาข้อครหาของทรัมป์และยืนยันว่านะครับ ได้เปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสนะฮะก็ปรากฏว่าที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็เป็นผู้ที่บริจาค นะเงินอุดหนุนอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็หากเป็นไปได้รายงานข่าวของ Fox News นั่นหมายถึง วงเงินอุดหนุนจะถูกหั่นเหลือ1ใน10จากเดิมนะครับสหรัฐอเมริกาเคยจ่ายประมาณ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับนี่ก็คงจะเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในอินเดีย ปรากฏว่ายอดผู้ติดเชื้อแซงจีนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขึ้นอันดับ 11 ของโลกรถบรรทุกขนแรงงานอพยพฝ่า นะ ล็อกดาวน์ชนยับตาย 23 ศพเจ็บอื้อ นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายอดผู้ติดเชื้ออินเดียฮะสะสมเป็น 85,940 ราย พุ่งแซงจีนแผ่นดินใหญ่นะฮะอยู่ที่อันดับที่ 11 ของโลกแม้เจ้าหน้าที่จะยืนยันว่าล็อกดาวน์ช่วยจะปลดล็อกการแพร่ระบาดได้ก็ตามขณะเดียวกัน นะครับ มีรายงานอุบัติเหตุนะลักลอบขนแรงงานอพยพ กลับบ้านช่วงล็อกดาวน์พุ่งชนกับรถบรรทุกอีกคันหนึ่งจนพลิกคว่ำมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 23 รายได้รับบาดเจ็บอีก 35 รายนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอินเดีย นะครับในขณะที่หมอใหญ่ก็มีการเตือนสหรัฐอเมริกาจะคุมไม่อยู่ หากรีบทำการเปิดเมืองจีนเกาหลีใต้ส่อระบาดซ้ำ รัสเซียติดเชื้อพุ่งอันดับ 2 ของโลกไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับหมอใหญ่ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบาดของสหรัฐอเมริกาออกมาเตือนว่าการยุติล็อกดาวน์เร็วเกินไปจะทำให้โควิด -19 แพร่ระบาดเร็วกว่าเก่านะครับทำให้ สู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงขณะที่รัสเซียมีผู้ติดเชื้อสะสมไปอันดับ 2 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาส่วน เอเชียเริ่มปรากฏสัญญาณอันตรายเมื่อเกาหลีใต้และจีนกลับมามีผู้ติดเชื้อนะฮะจากการผ่อนปรนข้อต่างๆเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจนะก็ยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็ 430,000 หรือ 440,000 แล้วนะก็สูงขึ้นทุกวันหนักขึ้นเรื่อยๆตอนนี้รัสเซียกำลังไล่สหรัฐอเมริกาขึ้นมานะครับเรื่องของสงครามทางการค้านะครับจีนก็พยายามจะเจรจากับสหรัฐอเมริกานะครับอีกรอบหนึ่งในสัญญาเฟสแรกที่มีการตกลงกันไปแล้วแต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาก็ยืนยันนะบอกว่าจะไม่อยากทรัมป์บอกว่าไม่อยากจะคุยกับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในช่วงเวลานี้ นะครับไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีการคุยยังไม่มีอารมณ์จะคุยด้วย นะในเรื่องของสงครามทางการค้าเอาละนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงการวิเคราะห์ ทำไมทรัมป์ไม่ยอมเจรจาเรื่องสงครามทางการค้าและการแพร่ระบาดโควิด -19 กำลังระบาดขึ้นในตะวันออกกลางกลับมามีสงคราม เพราะเขาเดิน3ยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนนะครับโดยใช้หลักชาตินิยมโดยมีเป้าหมายสูงสุดชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี พรรครีพับลิกันนะฮะมีข้อเสนอให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะต้อง นะโจมตีจีนเป็นสำคัญหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะเมื่อ3เดือนที่แล้วตอนเขามีการลงนามเรื่องของ สงครามทางการค้านะปิดกั้น สิทธิพิเศษทางการค้าหรือ GSP เนี่ยนะฮะปรากฏว่าผมเรียนเชิงสังเคราะห์ไม่มีทางหรอกยังไงสหรัฐเดี๋ยวก็ล่มอีกต้องตัดให้ล่ม เพราะมันเป็นเกมสำคัญที่จะทำให้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี วันนี้คงชัดเจนวันนี้คงมาถึง คำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คงเป็นคำตอบ จีนทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดการเจรจาจากทรัมป์ทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดการเจรจาที่เจรจากันได้จะยกเลิกสื่อก็เคยรายงานโอ้ยมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ นะในเชิงปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นได้แต่ในเชิงการสังเคราะห์เนี่ย ไม่ใช่การวิเคราะห์มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเป้าหมายสูงสุดของเขาคือการเลือกตั้งประธานาธิบดี ไวรัสจะหมดลงไหมไวรัสก็ยังไม่หมด ความเสียหายหนักๆตอนนี้ไปเกิดที่ไหนเกิดที่จีนเกิดที่สหรัฐอเมริกาและเกิดขึ้นที่รัสเซียและกลุ่มประเทศนาโต ซาอุดิอาระเบียก็ไม่เบาอะประเทศผู้ค้าน้ำมันทำให้ราคาน้ำมันดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง คนไม่ใช้ด้วยโดนโจมตีเรื่องสงครามไวรัสด้วย สิ่งที่ตามมาที่เราเห็นได้ชัดมันเป็นสงครามไม่สงครามทองมันขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามสงครามเกิดทองขึ้นทันทีเลยมันขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยบึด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  ไอ้สงครามพวกนี้หยุดทองลงปุ๊บตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงทองลงปุ๊บเลย หลักเหล่านี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักเราจะรู้ว่ามันจะไม่หนีออกจากหลักมันจะเดินออก จากหลักไม่ได้ เนี่ยเขาจะเดินนักยุทธศาสตร์การเมืองเขาจะดูคุมเกมไล่เข้ามาในหลักเดินเข้าไปหลัก พอเดินเข้าไปหลักปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดปรากฏการณ์ต่างๆตามมา ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมันปรับตามสถานการณ์ นะครับเพื่อเข้าสู่เป้าหมายสูงสุดตามหลักทฤษฎีเกม theory หรือทฤษฎีการต่อรอง นะครับก็เปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธแบ่งแยกแล้วปกครองเล่นงานที่ฮ่องกงพยายามจะตั้งไต้หวันเป็นประเทศใหม่ให้องค์การอนามัยโลกให้ องค์การต่างๆยอมรับไต้หวันมาบีบประเทศไทยให้ยอมรับไต้หวันเป็นอีกส่วนหนึ่ง ของ UN เพื่อที่จะแบ่งแยกไต้หวันแบ่งแยกจีน นะแล้วก็เล่นงานจีนเป็นสำคัญ โจมตีเรื่องสงครามทางการค้าโจมตีเรื่องไวรัส ซึ่งจะส่งผลทำให้คะแนนนิยมในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแต่เขาลามือที่จะไม่โจมตีรัสเซียสังเกตไหมสหรัฐอเมริกาจะไม่โจมตีรัสเซีย เพราะรัสเซียเป็นพันธมิตรที่ดีกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองสถานการณ์โดยรวมขณะนี้สถานการณ์ของโลก นะครับโควิด -19 นะฮะยังคงจะมีต่อไปนะแต่ประเทศไทยเราเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมณฑลของจีน หนึ่งในมลรัฐของสหรัฐอเมริกาเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ นะครับกลยุทธ์อย่างไรมันอยู่ที่ใครมันอยู่ที่หมอเหรอรัฐมนตรีสาธารณสุขที่ลาออกไปบางประเทศเนี่ยไม่ใช่ฮะ มันอยู่ที่นายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีนะฮะท่านประธานเป็นสำคัญในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร แค่นั้นน่ะประเทศจะรอดหลักเหล่านี้เชิงการบริหารเรียกว่าการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในสถานการณ์วิกฤตนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ